มันมักจะยังเชิงกันอยู่อากาเป้ดึงใส่เคทีไงครับแต่รู้สึกว่าพอใช้ skill เสร็จปุ๊บนั่นแหละใส่ต่อครับคาตาคิซึมมาไม่สามารถช่วยอาคาเป้ได้ครับเรียกว่าโดนครับอาคาบาเดครับราโอ้โห
นี่แหละ อาคาเป้ครับ โอ้ ยโดน อับราคาบรา
อาบาเคดราและเข้ามา skill ใส่โดยซัมเมอร์ไอแบร์ตายเรียบร้อยโดย
โอ้
ดี ซี บี ที่อ้อมมาจากด้านหลังครับสวยงามมากครับการบุกครั้งนี้ของ พี เอส เจ Esports เลือดดักนี้เหลือประมาณ
ดาครับ
สองหมื่น ครับไอแบร์ครับไปยิงซึ่งหน้าวางแถบครับอยู่ตรงนั้นโอ้และไปโดนครับนันติไปตรงจังหวะนี้ครับตาคิซึมครับดูเหมือนจะสวยครับแต่สวยพอหรือเปล่าครับและคลิปเบเกอร์มาลง
เออ ไล่กันเสร็จแล้ว ผมคีเบเกอร์ครับ
skill ฟอซ่าไม่มีจังหวะเข้า ดี ซี บีมาสับ
ทุบสอง
ยับสองและยับสองไปอย่างนี้เก็บสองด้วยดาบอ้าวและลาวิลลาวิลไปอยู่อะไรกันตรงนั้น
เฮ้ยเราเรา
จากนี้เขามีศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนนะ
อ่ะก็ได้อยู่โอ้
และโอ้ได้จับมาเลยนะฮะแล้วจับได้ซาต้าดึงขานกตัวนั้นไปโดดช็อกใส่แล้วโล่งลงไปแล้วครับสำหรับกาเบรียลปาดตรงนี้ตัวเลขมันแรงเหลือเกินได้นูนูได้กาเบรียลเสร็จแล้วครับไหลต่อด้วยครับบิลิฟเข้ามาเติมตรงนี้แล้วแล้วโอ้หายไปเลยสามเอ็นค้ำหน้าอยู่เสียทั้งจอมมี่เสียทั้งสามเอ็นแล้วบูโนปิงครับพยายามจะลำโชว์ตรงนี้จะโซโล่เรียบร้อยหรือเปล่าโดยมีการช่วยเหลือของบิลีฟที่มาเติมด้วยแลกกันไปสามต่อสามครับหลังอ้อมมาสวยมากแล้วแต่เขาหน้านูนูไปแล้วครับกาเบรียลแล้วใส่ไปเรียบร้อยฮะ
เอเดนดอฟรีนะ โอ้ บิลิฟมา โอ้โห เฮ้ยบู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  เฮ้ย โอ้ ตรงเนี้ย เฮ้ยโอ้โหแล้วเนี่ยคิปเบเกอร์จะรอดไหมจะรอดไหมโอ้โดนเหยียบเต็มเกียร์เลยเสก
โอ้สวยมากครับซ้อนมาแล้วบอสแบบไปต่อครับ
ตายแล้วโอ้ไม่นะ ไม่นะโอ้โห
ไม่รู้จะช่วยยังไงกันล่ะครับไปทีละตัวสองตัวฮะ
โอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินฮะโอ้โหหนักกว่านี้ก็แกงมัสมั่นเลยฮะ เกมบลัฟบอกแล้วฮะบลัฟแข่งกันไม่หยุดครับคู่นี้โอ้โหบอกเลยว่าเช้านี่ไม่ช่วยฮะ
ใช่ครับเอาไว้พิซันไปแล้วด้วยครับอิสริเดียวครับปาดสวยจริงแต่จับมาเลยแล้วโอ้ยฟิกเข้าป้อมครับแต่มีทางด้านของการกดมาฟอร์มพิจูยิงสวนแล้วอิสริเดียวเข้าไปไถให้ตรงนี้แล้วเป็นอาร์ติเบตของพิชูไปแล้วกลายเป็นว่าจับเขาแต่เราแย่
อุ้ยปัดสวยมากตอนนั้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เกิน โอ้
ครับไลแคนต้องวิ่งยาวๆครับโอ้
my god ตายไหมนะเมื่อกี้ถ้าโดนก็อาจจะไกลหน่อยนะครับแต่ว่าอาจจะบวกเลยครับตอนนี้เราเสียไปเปอร์อย่างนี้ครับจังหวะเกมมาครับคุณเสกเฮ้ยไม่ได้เช็คปุ่มนั้นเฮ้ย
ข้างหลังเอาบอลพีอยู่แล้วเปิดเล่นตะเล่นใส่เคทีงี้เพื่อนเก่าเจ้าเก่าทีมเก่าที่เคยเล่นด้วยกันแล้วหายไปก่อนโดยเอาบอลพีครับตามมาด้วยซัมเมอร์ที่ค้ำหน้าหล่นลงไปลูบมาด้วยแถวหลังแล้วปิจูยิงฟรีอีสปอร์ตจอดคาป้อมเป็นที่เรียบร้อยฮะ
what โอ้ my god โอ้หนึ่งพุ่ม หนึ่งพุ่มเพื่อน